อ่านว่าอย่างไรครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นป้ายคอฟฟี่ไม่ได้ครับ แต่ว่า ผมเขียนตอนนั้นเลยเขียนผิดผมก็เลย
<laughs> อ๋อ
แก้ๆคือมันเล่นคำไปเหีย
อ๋อ โหแนวอาร์ตเลย <laughs> Rolling อืม <laughs> อันนี้จอนไปทัวร์กันนะครับนี่ ก็ขายแถวในเมืองเนี่ยครับ
อ่า ขายแถวในเมืองนี่ก่อน
โอ้
แล้วก็
เฮ้ยบอกเคยป้าสักเตียว
กำลังมาขายนะครับ
อ๋อ กาแฟ <coughs> มอเตอร์ไซค์ ไอ้มันจะมีไอ้อำคนเนอะบน บนอยู่แถวไหนนะ
ดอยสะเก็ดอะครับ
เออเออ
นั่น
กาแฟผีบ้านไง
อ๋ออันนั้นจมูกเลยอ่ะ
เออ เออตอนนั้นผมป้าแกตีเนี่ยตีไอ้สันปะคอย
อ่าครับ
กาสันปะคอย
แกประเดี๋ยวนี้แกปะไปตาก หาคนเขาให้หารเขา
อ๋อ
แล้วผมบ่ได้ไปตัวเพราะว่า
<laughs>
เดี๋ยวก่อนพี่ซับจางพี่ <laughs> ไปไหนมันให้เสีย
แต่แกตะเวนไปทั่วนะฮัน
ครับ
ไปทั่วเลย อืม อืม ไอ้ยังช่วงหน้าท่องเที่ยวขึ้นดอยกว่าครับ
ว่างก่อนผมขายอยู่ดอยสุเทพครับ
อ๋อแล้วสุดเทพว่ะ
แล้วบังเอิญพอขายได้
อ๋อ
ปั๊บก็เลย มีคนมาขายตัวเอง
อ๋อ
ก็คือเป็นเป็นเจ้ามูเดียวกับมูพอก้าไม่กล้าเขาอะครับ
เออ อ๋อ
ผมก็เลยบ่แจ้งจะว่าได้
คอนเขาขายดีเนาะคอน
ก็เลยบ่จำว่าได้ปุ๊บ
เออ
แต่ว่าเขากับมาขายตอนแล้วก็พอเขาขายได้แล้วเขาเจ้ามู
นี่นี่อยู่ร้านเนี่ยแต่ก่อนนี่
อ่ะ
เวลาไป เลยแยกหนองประทีปไปน่ะไปพุ่น
แต่ก่อนผมอะ
อืม
ทำอยู่ร้านนั่นแหละแล้วก็ เศรษฐกิจมันบ่ดีเนาะ
ครับ
แล้วก็เขาก็บ่พอใจเงินเดือนมันก็ขึ้นมาได้
อืม
ก็ต้นทุนเขาหน้าก็เลยออก
อืม
ออกง่ายร้านแล้วก็ให้อยู่กับว่าเอ้ยบ่ชอบหลาย
อืม
พอกับพวกนี้กับเขาก็ซื้อมาเล่นอยู่แล้วอย่างก็เลยเออ
อืม
ลงทุนเห็นสักหน่อย
อ๋อครับ
ลองพอ ต้องปรับเยอะ
กาแฟนี่กาแฟที่ไหนครับ
ตอนนี้อะครับตอนนี้ของแม่สวยครับที่กำลังบดอยู่
อ่ะ ของแม่สวยครับโอ้กาแฟแม่สวย
ตัวเอง
เอาลง YouTube ได้เนาะ
ฮะ
เอาลง YouTube ได้ก่อน
ได้ครับผมยินดีเลยครับ
<laughs> ขออนุญาตต้องขออนุญาตก่อนไม่ได้ อ๋อ อืมกินกาแฟ อืม
กลิ่นมันจะขึ้นฟู
ครับ ผมว่าน้ำหนักมือต้องพอดีแหละครับ <laughs> เออเนาะ อืม เออ เอาละ ขึ้น อืม
อ่าลืมใส่น้ำ
อืม ลงไป อืม ทีนี้ในเมืองเชียงใหม่นะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวก็ก็จะพบเจอ ได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นกาแฟ จากอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย มาแล้ว เพื่อความประณีต อืม <laughs> โอเค
เรียบร้อยครับ
เอาละครับ
อืม
นี่ครับยี่ห้อ Rolling in the Drip รสชาติก็จะออก ออกเปรี้ยวหน่อยแต่หอมหอมหอม อันนี้เป็นของแม่สวยกาแฟแม่สวย แก้วห้าห้าบาท <laughs> ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำปิงนะครับ ตรงสะพานนวรัตน์ พวกก็จะ ตระเวนไปเรื่อยนะครับตระเวนไป บางทีก็ไปตามแหล่งท่องเที่ยวครับ เห็นว่าลงมาจากดอยสุเทพ ตอนแรกก็ไปขายก็ขายดีปรากฏว่าทางเจ้าถิ่นก็ มาทำขายมั่ง <laughs> น้องก็เลยบอก ขี้เกียจรำคาญลงมาดีกว่าบอกใส่เจ้าเจ้าถิ่นแบบเขานั่นมั้งอิจฉาตาร้อนกันมั้ง น่าเห็นใจคนค้าขาย ไปงี้มาขายงี้ไม่รู้ว่า จะถูกพวกเทศกิจหรืออะไรมา <laughs> ห้ามก็ไม่รู้เนาะ บอกว่า จริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้มาขายประจำคงไม่เป็นไรดูแล้ว น่าเห็นใจก็อุดหนุนอุดหนุนกันแต่กาแฟอร่อยครับ